โอ้ยเดินไปไหนก็มีแต่คนมีแฟน แล้วเมื่อไหร่กูจะมีกับเขาบ้างวะหะอีระบบ
ระบบ เดี๋ยวกูจัดให้
สภาพนี้อะนะ
เออเดี๋ยวกูจัดให้อีสัตว์
กูจะมีแฟนแล้วโวยยะ
โห สุดยอดอะโคตรสวย ฮะ เสียงฉันเปลี่ยนด้วยเหรอเนี่ย
Yes สอ
อ่อยใครบอกให้มึงเปลี่ยนเสียงกูอีแก่นี่ ไปหากลุ่มอยู่ดีกว่า
นี่เธอ
ว่าไงเหรอ
สนใจเข้ากลุ่มฉันไหม
ได้สิฉันหาอยู่พอดี ในกลุ่มจะมีคนชอบเราไหมนะ
ไอ้แพรวไปไหนอะ
กูก็เข้ามาพร้อมๆกันเนี่ย จะเห็นมันไหมล่ะ
ตอบว่าไม่รู้ก็จบนานละป่ะ
เออจริงด้วย
นี่ไงมาละ ทุกคน
อะไร
ฉันเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มได้ไหม เชิญเลยต่อ
หวัดดีทุกคน
หวัดดี เรามาแนะนำตัวกันเถอะ ฉันชื่อไมค์
ฉันฟิล ฉันฟิล์ม
ไม่ต้องแปลกใจนะ มันเป็นพี่น้องกันห่างกันแค่ปีเดียวเอง
อ๋อ
ฉันอิง
ฉันแพรวนะ
ฉันพรีม
โอเค แนะนำตัวกันเสร็จละ ไปหาแม่เล่นกัน แม่ไปอ่ะ
ให้พริมเลือกสิ
เล่นออบบี้สองคนไหมแบ่งกันพอดีเลย
ได้ต่อ
ฉันคู่กับอิงนะ
ฉันขอคู่กับแพรว
ฉันคู่กับพริม
เคเลยพอดีปะต่อจอยตามฉันมานะ เค
2 hours.
สนุกมากเลย
จริงวันนี้ข้อต่อสนุกอ่ะ พวกแกต่อ ฉันขอเชิญเพื่อนเข้ากลุ่มอีกหนึ่งคนได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
ได้ เชิญแล้วนะ หวัดดีนะทุกคน
หวัดดี
ดีๆ ไม่ต้องแนะนำตัวนะ ฉันบอกไปหมดละ คนนี้ชื่อเพลงนะ
เคเค
ทุกคนพรุ่งนี้มาบ้านฉันกันไหม
ไปค่ะ ไปสิค่ะ ไป
พริมละมาไหม
เอิมไปสิ
เดี๋ยวฉันส่งโลไปให้นะ
อืมต่อ